อ่าถือเออพูดที่พูดอ๋ออุ้ยที่เขาเปิดใหม่นะว่าหนึ่งเซเว่น
เซเว่นวิที่นี่เขามีเซเว่นใหม่ที่นี่แหลมแม่พิมพ์เอ้ยไม่ใช่
อ่า เออ เออมี เฮ้ย
แหลมแม่พิมพ์ <laughs> เออ
นี่แหลมไม่พิมพ์นะเนี่ย
อุ้ยตะกี้มีร้านข้าวอะพี่ไปจอดอ่ะ
อ๋อมองไม่ได้มองรถหลังกี้ตูดไปเลย
ไอ้ตรงเซเว่นนั่นแหละข้างๆกันมีร้านขายข้าวตั้งหลายอย่างแน่ โหยบอกว่าหิวว่าหิว ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะดูดีไม่มีร่มเลยเรามาตอนนี้ ตอนนี้มันบ่ายโมงอะมันร้อนมาก ก็เลยไม่อยากจะลงไปเดินทะเลกันเลยนะคะ
ร้อนลงไม่ไหวร้อน
อันนี้ ร้านขายอาหาร เนื่องจากมีร้านเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเราอะอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินที่อร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยไม่ได้ร้านกินข้าวกันสักทีนะคะ
เราอยากกินที่ร้านอร่อย
เพราะว่า เรามาทะเลมันก็จะมีแต่อาหารทะเลใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยว เราก็เลยยังไม่ได้กินอะไรกันเลยตอนบ่ายโมงแล้ว แล้วเราก็มาหลายครั้งแล้วแต่เราก็ไม่เคยจะจำกัน ดูรถไฟฟ้าคันนี้น่ารักเนี่ยดูดูดู
อ่า
สีเหลืองน่ารัก
ประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดห้าหมื่นหกหมื่นนี่นะ เจ็ดหมื่นหรือห้าหมื่น ที่เราดูในคลิปอ่ะ ก็แพงอยู่นะไม่ใช่ถูกนะ เออก็ซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแหละแต่ว่าก็ดีกว่าต้องตากฝนตกตกก็ไม่เป็นไร
ใช่ มันไม่ต้องตากแดดตากลม
อืม ใช่
เจ๊ตุ่มขายอะไร
กาแฟสดร้านไหนนี่ อันไหนที่อร่อยนะว่าจำได้ไหมที่เราซื้อกาแฟสดกันอร่อย
กาแฟสดเหรอ
อืม
ไปซื้อร้านไหนดีอ่ะ
แถวนี้ไม่มีสดหรอกแถวนี้ มีแต่กุ้งสดหมึกสดกุ้งสดหมึกแห้งอ่า
โอ้โห
หอยสดอะไรอะมี โอ้ยแดดช่วงบ่ายอย่างว่านะแดดแรงช่วงบ่าย ไม่มีใครลงเลย มีแต่เป็นนั่งกินเหล้ากันเฉยๆร้อนร้อนมาก
จำไม่ได้แล้วว่ามี ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไปกินข้างหน้านู่นนะไม่มีละแถวนี้ไม่มีละ
ห้องพักก็มีเยอะนะคะแถวนี้ใครอยากจะ
ใครสนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้
พักค้างคืนที่ แหลมแม่พิมพ์นะคะ
ที่แหลมแม่พิมพ์ที่พักเยอะแยะ
สิ้นสุด สุดเขตแหลมแม่พิมพ์แล้วนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ
บรรยากาศดีทะเลสวยงาม